เอาเร็ว
มึงเนี่ยภูมิใจ
ออกเร็วอ๋อง
ในการรับมอบครับ
แค่ยี่สิบบาทนี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่ดูก่อนดูก่อนเท่าไหร่
มึงอย่าหาเหรียญอ๋อกูรู้มีแบงค์
เร็ว มีเท่าไหร่จกมาวะ
เอาปืนอีก
อะไรมันคนได้ไหนนี่เฮ้ยนี่
ปืนไม่พอใจ
จะมี
เอาปืนฮะ
แบงค์
มีแบงค์อะไรนี่เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้
เอา
กูไม่เชื่อหรอกอ๋องไม่เชื่อหรอก
ที่ซ่อนกูรู้ที่ซ่อนกูรู้ที่ซ่อน
อย่าฟอร์มดิอ๋อง
เร็ววะ
ใช้เรื่องขับรถไปจกที่อื่น
รอก่อนนะ
เอา
เอา
เออเอา
ยี่สิบบาทนี่หายากนะอ๋องเนาะ
อะไรเอาซ่อนไว้ในยางรถเหรอ
นี่นี่นี่
เอาซ่อนไว้ในยางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้นี่เฮ้ย
การรับมอบการรับมอบ
กลัวแล้ว
เร็ววะเร็ว
โอ้แบงค์เต็มเลย
ทำแบบนี้ทำแบบนี้ดิ
เออนั่นแหละ
เออ
ยี่สิบ
เก็บตังค์
สี่สิบเอ้า
บาทเนาะ
เอา
เฮ้ยสี
เติมไหม
สี่สิบ
ยางรถอ่ะ
เติมไหมกับบ้านยี่สิบ
สี
บ้าบอร้อยหนึ่งเหลือเต็มอยู่นั่น
เออไม่เป็นไรดิมีร้อยหนึ่งเต็มอยู่นี่
เออ
เออโลสี่สิบเออนั่นแหละ
เออ
เออ
เฮ้ย
เป็นการรับมอบเป็นการรับมอบ
นะ เอาสี่สิบบาทนะ
เออ เออ
เออนั่นแหละสี่สิบบาทโอเค
เออไอ๋องไอ๋องเนี่ย
โอเคออกสี่สิบบาทครั้งแรก ไอ้อ๋องออกสี่สิบบาทใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เออ
เป้า
เฮ้ยรับรับมอบดิ
เออเดี๋ยวมันอีก
เป้าเร็ว
ฮะ
ร้อยหนึ่งเร็ว
ขอร้อง
ขอร้องเร็วเร็ว
ยังไม่สำนึกอีก
ควักมา
ยังไม่เป็นเรื่องอีก
เออ
ออกตังค์แล้วนึกว่ากูได้
ไอ้อ๋องออกตังค์แล้วนุ้ยเร็ว
ออกดิครับ
เออ
ฮะ
เร็ว
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีอะไร
ลองจะอองตีด้วย
อ่าปิดกล้องปิดกล้อง
ปิดกล้อง